วันนี้ได้นำธรรมะโอวาทธรรมของหลวงปู่จามมหาปุญโญ มาเล่าสู่ฟังนะคะ บุพกรรมที่พากันประมาทในการประกอบคุณงามความดี เป็นมนุษย์ก็ไม่ทำบุญให้ทาน ไม่สร้างนิสัยปัจจัยให้แก่ตน ทำแต่บาปกรรม ตายแล้วก็เสวยวิบากกรรม ใช้กรรมไปตกนรก เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์ เที่ยวเร่ร่อน ร้องขอส่วนบุญ ร้องให้หมู่ญาติพี่น้อง ช่วยเหลือ นี่เป็นเพราะไม่ทำดี ไม่สนใจ ดีชั่วประการใด โอวาทธรรม หลวงปู่จามมหาปุญโญ และโอวาทธรรมของพระธรรมโกษาจารย์หลวงพ่อพุทธทาส คุณสูบบุหรี่ไหมล่ะ อาตมาถามว่า หากสูบบุหรี่นี่มันเป็นบรมโง่เลย ปอดอยู่ดีๆก็เอาไฟไปรมปอด เหมือนกับเอาควันไฟย่างปลากรอบนะ ดูสิ มันมีลักษณะอย่างไร ไอ้ปลาที่ถูกรมน่ะ ปอดของเราอยู่ดีๆ คุณก็เอาควันไปลมมัน นี่ทำลายมัน แล้วคุณจะมีความสุขสบายได้อย่างไรกัน สิ่งสำคัญที่สุดของการได้เกิดเป็นมนุษย์ คือการได้มาได้ยินได้ฟังคำสอน จนเกิดศรัทธาในคำสอนที่ถูกต้อง คือคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือสาวกของตถาคต ที่นำคำของตถาคตมาถ่ายทอดอย่างถูกต้อง นำไปสู่การรู้เข้าใจ เข้าใจอริยสัจความจริงอันประเสริฐ หากยังไม่รู้อริยสัจ ก็ยังต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานนับประมาณไม่ได้ และนั่นก็คือได้ท่องเที่ยวอยู่ในนรก กำเนิดเดรัจฉาน และเปรตวิสัย มากกว่าการได้เป็นมนุษย์หรือเทวดา มาเรียนวิชาที่จะพ้นจากความตาย วิชาที่มหาบุรุษผู้เลิศในโลก เมตตาตรัสบอกหนทางออกจากสังสารวัฏ เรามาหาหนทางออกจากสังสารวัฏกันเถิดหนอมนุษย์ผู้ประเสริฐ คำสอนของท่านพระพุทธทาสอีกอันหนึ่งก็คือว่า คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ในโลกนี้จะให้ลัทธิไหนครองโลกไม่สำคัญ ขอแต่ให้คนดีก็พอแล้ว ธรรมะในศาสนาเท่านั้น ที่จะทำให้คนดี หาใช่ลัทธิการเมืองแต่ลัทธิใดไม่เลย ผู้นำบุญ ผู้ชักชวนให้ทำบุญ และทำด้วยตนเองด้วย เป็นเสมือนผู้ส่องทางสว่างให้แก่ตนเองและแก่ผู้อื่น ย่อมได้อานิสงส์เป็นทัพทวี และคำสอนพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ได้บอกว่า จิตอาสาเป็นการกระทำภายนอกที่เปลี่ยนแปลงภายใน เมื่อคิดถึงคนอื่นมากขึ้น อัตตาหรือความเห็นแก่ตัวก็ลดลง พร้อมจะละทิ้งนิสัยเดิมๆ ที่ไม่ดีหรือเต็มใจที่จะขัดเกลาตนเอง เพื่อความสุขของผู้อื่นมากขึ้น แต่ผลสุดท้ายตนเองกลับเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์บอกว่าการมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น นั้นคือชีวิตที่ใช้ได้คุ้มค่าที่สุดแล้วล่ะ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุก็บอกว่า คนที่มาเตือนเราน่ะ เขารักเราจึงเตือน ถ้าไม่รักไม่ชอบ หัวหกก้นขวิดก็ช่างหัว เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ว่า เพราะเขาไม่รัก มีคนคอยเตือนเสมือนมีโค้ชให้คำปรึกษา มีสองตาย่อมมองได้กว้างกว่ามีตาเดียว คำเตือนที่มีค่าทำให้เกิดปัญญามีสติ คนโง่มักเห็นคำเตือน เป็นคำตำหนิ คิดแก้ตัวแต่ไม่ยอมแก้ไข วัดกู่คำพระ พนมไพรร้อยเอ็ด และอีกอัน ธรรมะคือของถูกที่สุดจากท่านพุทธทาสภิกขุนะคะ ของแพงก็คือให้ประโยชน์น้อยไม่คุ้มค่าเงิน ของถูกคือให้ผลมาก เกินค่าเงินอย่างมากมาย ธรรมะคือของถูกที่สุดกว่าสิ่งใด เพราะให้ผลเกินค่าอย่างประมาณมิได้ แต่คนก็ยังไม่ค่อยชอบ ไปชอบของให้โทษยิ่งกว่าให้คุณ เวลาชีวิตของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน ฉะนั้นอย่าคิดว่าตนยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงไม่แน่นะ พรุ่งนี้อาจเป็นวันสุดท้ายของชีวิตก็ได้ ใครจะไปรู้ ทำบุญทำดี ตอนยังมีลมหายใจอยู่ดีที่สุด ท่านหลวงปู่ทวดได้บอกว่า ไม่มีสิ่งใดประเสริฐไปกว่าการมีสติปกครองใจอยู่ทุกเมื่อ จงนำพาจิตใจที่ตั้งมั่นไว้ดีแล้ว เร่งสร้างสมกุศลกรรมให้ยิ่งขึ้นไปเถิด และท่านชยสาโรภิกขุ ท่านได้มีเมตตาให้ธรรมะว่า สองพันห้าร้อย กว่าปี ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์ที่ไหนที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าผิดแม้แต่ข้อเดียว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง ornpailinvariety บอกเล่า เก้าสิบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ